อาเฮมอาเฮม โอเค ขอบ่นก่อนเริ่มคลิป <laughs> เนื่องจากว่าคลิปนี้เนี่ยผมได้ทำการ เอ่อทำการ ลงไปนะครับเพื่อถ้าใครอยู่ในเพจแกนพีทก็น่าจะเห็นผมนะครับผมว่าผมได้ทำการลงไปว่า สี่สิบ บาทเนี่ยซื้ออะไรได้บ้างเนื่องจากว่า ผมต้องการผลปีศาจนะครับผลกากๆนะฮะ แล้วผมเนี่ยก็ได้ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งนะครับของพี่ Neo Gaming นะครับผมนั่นก็คือคลิปว่าผมโดนโกงครับนะครับผมนั่นแหละครับผมก็ ขอขอบคุณนะครับคอนเทนต์ใหม่จากพี่ Neo Gaming นะครับผม Gaming หรือ Gamer วะ เออ เออ อืม จำไม่ได้ โอเคทำให้เราได้มีคลิปใหม่นี้นะครับผมก็ขอขอบคุณด้วยนะครับผมก็นั่นแหละครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าผมเนี่ยจะโดนโกงไหมนะครับ ไปเลย กิกกี้ โอเคนะครับตอนนี้เขาก็ บอกผมมาแล้วนะครับว่ายี่สิบบาทนะครับผม ผมจะไม่มีประสงค์ในการ ทำอะไรเขาเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะ บอกว่าเอ่อ ขอเซิร์ฟ เออผมบอกว่าอะไรดี เออ ขอเซิร์ฟ หน่อย ครับ อ่ะผมส่งไปแล้วว่าขอเซิร์ฟหน่อยครับนะครับผมผมไม่มีประสงค์ในการเปิดเผยข้อมูลเขานะครับผมก็ผมจะปิดชื่อไว้ให้ละกันนะเออ แล้วเราก็รอเขาตอบครับโอเคเขาอ่านแล้วนะนี่นะเขาอ่านแล้วนะ เปิดคอมแป๊บครับโอเคครับผม ครับ ผมเนี่ยได้ทำการสั่งซื้อผล บาริยาหรือบาริบาริโนมินะครับผมนี่นะนี่นะบาริบารินะเนี่ยบาริบาริ ตรงนี้นะครับบาริยา trade หรือ drop ครับ เอาเป็น drop ครับ เอ่อ drop drop ครับ เอ่อผมผมพิมพ์ผิดเมื่อกี้ drop ครับผม โอเคครับ โอเคเดี๋ยวผม ขอก๊อปปี้แล้ววางใหม่นะครับว่าขอเซิร์ฟหน่อยครับ <coughs> โอ้ เออผมผมพูดเบามากเลยใช่ไหมพี่เออคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ค่อนข้างที่จะ เร็วนะครับผมก็นั่นแหละฮะ อืม รอเขา อ่านนะครับผมเดี๋ยวผมจะ เข้า Roblox รอนะครับผม โอเคผมรู้สึกว่าผมจะไม่ได้เล่นแกนพีชมานานเลย นานจริงๆแหละแกนพีชอยู่ไหนวะ หน้าเกาะนะอันนี้คือผมอยู่หน้าเกาะนะครับ เฮ้ย ตกใจ ตะอี ลองดูว่าเขาจะ ไอ้นี่ไหม อ่ะ เอ๊ะเขาทำอะไรของเขา โอเคครับผม เราได้บาเรียแล้วนะครับผมก็เราก็กินได้เลยอ้าวเชี่ย สามสี่คอน สามสี่คอน วัดเดี๋ยวสามสี่คอน คืออะไรวะเออแดกแล้ว อ้าวแดกแล้วโอเคเราได้บาเรียมาใช้แล้วนะทุกคน ก็นี่นะฮะเราก็มีมีแค่ skill เดียว โอเคนะครับผมก็คลิปนี้นะครับบอกว่าเป็นไปได้ด้วยดีนะครับผมว่าคนไทยเนี่ยไม่โกงกันง่ายๆนะครับ ขอบ คุณ ครับ ขอบผมพิมพ์ไปว่าขอบคุณครับนะครับผมขอบคุณที่เขาไม่โกงเรานะครับผม อุ้ยแต่เขาใช้ผลเทพนะเนี่ยใช้ผลสายฟ้าเลย เขามีโพด้วย โอเค แล้วก็ นั่นแหละครับผม เดี๋ยวนะ แป๊บนึงผมขออัพ stat สักหน่อยมี stat อะไรให้อัพไหม ผมเชื่อว่าผมแม่งไม่มี stat อะไรแน่นอนแม่งอัพ stat ตรงไหนวะ โอ้โหโอ้โห Devil Fruit ศูนย์ โอเคนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมก็นั่นแหละครับ ก็ จงรู้ไว้นะครับผมว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นคนที่โกงยากนะครับ อืมโกงยากนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe นะครับผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกผมด้วยนะครับผม See you again จุกรู.